สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงลู่เพลินโชว์ Official นะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม บ่าย 3 ครับ มาฮอดแล้วนะครับ มาฮอดแล้ว เอาทีมงาน มาครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับ น้อยนอนบ่
กำลังจะไลฟ์สด TikTok ค่ะ
ฮะ
กำลังจะไลฟ์สด TikTok
เอาขึ้นกันได้มาให้พ่อแม่หายคิดถึงก่อน ไปชมหน้างานกันนะครับผม สวัสดีแม่รวงครับ สวัสดีครับ
วันนี้อยู่อย่างอบอุ่น
สวัสดีพี่จอน สวัสดีเฮียครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ มาแล้วครับ กำลังจะขึ้นไลฟ์สด ไปชมหน้างานนะครับ ไปชมหน้างานก่อนครับ เต็นท์เรียบร้อยนะครับผม เต็นท์เรียบร้อยแล้ว นี่เต็นท์คนน้อยนะครับ ได้แทนนะครับผม กางให้เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ของอยู่บนรถนะครับ บ่ทันไปซื้อ ทันได้เอาลง เหลือของบนรถทันได้เอาลงนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอยขนลง แดดฮ้อนด้วยนะครับผม แดดฮ้อนฮ้อน อายฮ้อน เข้ามาในเต็นท์นี่ฮ้อนวืมโลด ไปครับ ย่างเลาะเบิ่งก่อนนะครับผม บรรดาทีมอาจารย์ทางเบื้องหลังเพิ่นฮอดไสแล้วนะครับ มาเด้อครับ มาหนัง พ่อแม่ผู้ใดอยู่ใกล้ เรียนเชิญมางานนะครับผม ชม บัตรหน้างานน่าจะประมาณ 150 160 บ่ครับ ประมาณนี้นะ ผมก็บ่แน่ใจนะครับผม สวัสดีพี่แทนครับ โอ้ สถานที่กว้างขวางนะครับ สถานที่กว้างขวางมากนะครับผม พื้นปูนพื้นหินแบบ สถานที่อย่างดีเลยนะครับผม สถานที่มื้อนี้นะครับ เต็นท์มิกเต็นท์หยังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อาจารย์นะ ประมาณ 70-80% แล้วนะครับผม ขึ้นตั้งเวทีนะครับ แต่ว่าส่วนเต็นท์แดนเซอร์ เต็นท์ศิลปินเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ มาฮอดโดนแล้วบ่ครับ
มาฮอดโดนแล้วครับ
ครับ พักผ่อน พักผ่อนรอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆท่านครับ
ครับผม
สถานที่ดีเนาะมื้อนี้เนาะ สถานที่เฮาดีอยู่มื้อนี้ เอื้ออำนวย นี่นะครับ เบื้องหลังนะครับ ทีมอาจารย์ทางเบื้องหลังของเวทีนะครับผม มีความสำคัญทุกแผนกนะครับ ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปก็บ่สมบูรณ์แบบนะครับ โอ้ ร้านค้าร้านขาย น่าจะเป็นลานลง ลานรับซื้อข้าวบ่ครับ ประมาณนี้บ่ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่านะ ปีที่แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วงหนึ่งได้มาลงอยู่นี่ พ่อตุ้ยน่ะเว้าสู่ฟังนะครับ ลูกสาวก็ได้มาอยู่ครับ ปีที่แล้ว ปีนี้ได้สาวน้อยลำเพลินโชว์มาลงเป็นครั้งที่สองนะครับ วงอ้ายวงน้องได้มาลงนำกัน ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ จะได้วงอ้ายกับวงน้อง หรือวงหนึ่งกับวงสองได้มาลงที่เดียวกัน สถานเดียวกัน แต่คนละปีนะครับ คนละฤดูกาลครับ ได้ยินเสียงพ่อตุ้ย ได้ยินเสียงพ่อตุ้ยนะครับ เสียงพ่อตุ้ยครับ พ่อตุ้ยนะครับ พ่อตุ้ย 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 เดี๋ยวไปพ่อตุ้ยเฮ็ดงานนะครับ บ่ได้ไปรบกวนเพิ่นนะครับ กำลังขึ้นจอ พาไปชมร้านค้าร้านขายนะครับ มีหยังกินแน่นอมื้อแลง คนน้อยเดี๋ยวออกมาหาเลาะเบิ่งแนวกินล่ะครับมื้อแลง แถวหน้างาน สถานที่กว้างขวางนะครับ สถานที่เหมาะ เหมาะอีหลีนะครับ นี่ก็เป็นนาปัง มาโซนทางนี้มีแต่นาปังนะครับ เป็นนาทาม นาปัง หม่องนี้ก็น่าจะเป็นหม่องรับซื้อข้าว ผมคิดว่านะครับ ข้างหน้านั่นก็เป็นคลองชลประทานนะครับ ข้างหน้า โอ้ ได้เบ็ดมานำไค เบ็ดมานั่งตกเบ็ดรอเวลา ตกเบ็ดถ่า นี่ร้านค้าร้านขายนะครับ มื้อแลง มีหยังกินแน่นอ วันนี้เพิ่นทันได้ลงแนวกินตัวนี้ หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงจะออกมาเลาะใหม่ครับ มื้อแลง มาชมก่อน ย่างชมก่อน ย่างมาชมก่อน เดี๋ยวมื้อแลงสิมาหาเลาะแนวกิน ถืกใจเพชรจ้าอีกแล้วครับ เพชรจ้ามาฮักมักสิมาหาเลาะแนวกิน นี่ก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวมีแล้ว
กินเลย กินเลย
ก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปบอกคนน้อยก่อนครับ หาเทื่อเพิ่นหิว หาเทื่อเพิ่นหิวนะครับผม นะครับ สถานที่กว้างขวางมากนะครับ พื้นปูนพื้นซีเมนต์ตลอด บ่ได้คิดว่าจะเปื้อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมมาเลยครับ เอาสาด เอาเก้าอี้มานั่งชมนั่งเบิ่งแบบสบายเลยนะครับ นี่ก็เป็นผัดไทย ลูกชิ้น ทางนี้ก็น่าจะบ่ทันได้แล้ว ย่างเลาะเบิ่งแนวกินก่อนครับ มาเทื่อได้ออกมามื้อแลง หาแนวเบิ่งแนวกินไว้ ได้ยินว่าแม่แหม่มสิเฮ็ดข้าวปุ้นกินบ่มื้อแลง สิได้กินบ่ ท้องฟ้าน่าจะปลอดโปร่งอยู่นะครับ มื้อแลงปลอดโปร่งอยู่ดอกผมว่าเด้ คิดว่าน่าจะโล่งอยู่นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจให้แหน่เด้อ มื้อแลงครับ พ่อปู่แม่ย่าเบิกออกให้แหน่เด้อ เพิกออกให้ลูกหลานได้ทำการแสดงเต็มที่นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้แบบชมแบบสนุกสนานอิ่มใจ ประมาณ 80% แล้วครับผม ประมาณ 80% แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว รถพระก็มาฮอดมาถึงแล้วครับ ชมไปชมไปชม สวัสดีครับ หาฮ่มอยู่ก่อนครับ หาฮ่มอยู่บาดนี้ มาฮอดหน้างานตะเว็น มาฮอดแล้วก็ต้องได้หาฮ่มอยู่ ย่างไปทางนั้นย้านถืกลิขสิทธิ์ไปเนาะ ทางนั้น หลบก่อนครับ มาฮอดแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ไว้แค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจช่องใหม่ช่องน้อยๆ นะครับ ให้ได้เติบโตขึ้นมาแบบพ่อแม่รับชมแบบมีความสุขนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ